ครอบครัวและหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัย 3 ขวบ ชาวบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจเพื่อเซ็นรับทราบการเข้าตรวจค้น และให้ปากคำเพิ่มเติม หลังจากชุดสืบสวนนำหมายค้นไปตรวจสอบพื้นที่เป้าหมาย 12 จุด ในพื้นที่ 5 หมู่บ้านนะคะ คือหมู่บ้านกกตูม กกกอก มะนาว ขัวสูง และหมู่บ้านพังแดง เพื่อหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงกับคดี กับผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในกลุ่มยาเสพติด หลังตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุอาจจะอยู่ในกลุ่มนี้ โดยหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่เข้าตรวจค้นวันนี้ก็คือบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย คนนี้มีประวัติอนาจารเด็กหญิงวัย 5 ขวบมาก่อนหน้านี้และศาลอุทธรภาค 4 เพิ่งจะอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน 200,000 บาท หลังพบประวัติว่าเชื่อมโยงกับยาเสพติดนะคะ ซึ่งผู้ต้องสงสัยและครอบครัวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี คดีนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าต้องมีบุคคลพาผู้เสียชีวิตไปยังป่าจุดที่พบศพค่ะ เนื่องจากว่าเส้นทางค่อนข้างยากลำบาก เป็นไปได้ยากที่เด็กวัย 3 ขวบจะเดินขึ้นไปเอง